เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นโศกนาฏกรรมของกรุงเทพ เมื่อ 20 กว่าปีก่อน ตำนานซานติก้าผับ คืนวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2551 เป็นคืนส่งท้ายปีเก่า ที่ทุกคน ต่างรอคอย กรุงเทพมหานครในคืนนั้น คึกคักเป็นพิเศษ ผู้คนต่างออกมาเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันอย่างสนุกสนาน หนึ่งในสถานที่ยอดนิยม สำหรับค่ำคืนพิเศษนั้นก็คือ ซานติก้าผับ สถานบันเทิงชื่อดังย่านเอกมัย ซานติก้าผับในคืนนั้น เต็มไปด้วยผู้คนหนุ่มสาว ที่ต้องการมาสนุกสุดเหวี่ยง ส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศภายในผับ เต็มไปด้วยความคลึกครื้น เสียงเพลงดังกระหึ่ม แสงสีตระการตา ทุกคนแต่งกายสวยงาม เต้นดื่มกินและพูดคุยกันอย่างมีความสุข พนักงานเสิร์ฟเดินขวักไขว่ ทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความสุขและพลังแห่งการเฉลิมฉลอง บนเวทีวงดนตรีชื่อดังกำลังบรรเลงเพลงมันๆเร่งจังหวะความสนุกสนาน ให้ทุกคนได้ปลดปล่อย ผู้คน เบียดเสียดกันอยู่หน้าเวที กระโดดโลดเต้นไปตามจังหวะเสียงเพลง เสียงหัวเราะและเสียงเชียร์ดังสนั่น ไม่มีใครคาดคิดว่า ความสุขในค่ำคืนนี้ กำลังจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ นาทีแห่งหายนะ เมื่อเวลาล่วงเลย เข้าใกล้วันใหม่ บรรยากาศในผับยิ่งคึกคักมากขึ้น ทุกคนต่างรอคอยช่วงเวลาเขาดาว เพื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ บนเวที เริ่มมีการจุดพลุไฟเย็น เพื่อสร้างบรรยากาศเฉลิมฉลองให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้น ประกายไฟจากพลุไฟเย็นบนเวทีกระเด็นไปติดกับวัสดุซับเสียง ที่บุผนังและเพดานของผับ วัสดุซับเสียงเหล่านี้ เป็นโฟมโพลี ซึ่งเป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายและลามไฟเร็วอย่างมาก เปลวไฟเล็กๆเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็ว จากจุดเล็กๆกลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ ลามไปตามผนังและเพดานอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่วินาที เปลวไฟก็โหมกระหน่ำไปทั่วบริเวณเวที ควันดำหนาทึบเริ่มปกคลุมไปทั่วผับ ความโกลาหลหนีตาย จากบรรยากาศแห่งความสุข และความสนุกสนาน ทุกอย่างกลับตาลปัตรกลายเป็นความโกลาหลและความหวาดผวา ผู้คนที่กำลังเต้นรำและสนุกสนาน ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นเปลวไฟและควัน เสียงเพลงเงียบลง เสียงกรีดร้องและเสียงตะโกนดังขึ้นแทนที่ เสียงตะโกนดังกระหึ่มไปทั่วผับ ผู้คนเริ่มแตกตื่น พยายามที่จะหนีออกจากผับให้เร็วที่สุด แต่ด้วย จำนวนคนที่หนาแน่น ทางที่ออกคับแคบ และความตื่นตระหนก ทำให้เกิดเหตุการณ์เหยียบกันตาย ผู้คนเบียดเสียดกัน ผลักดันกัน ล้มลุกคลุกคลาน เพื่อที่จะออกจากผับให้ได้ ควันไฟหนาทึบ ทำให้มองไม่เห็นทาง หายใจไม่ออก เปลวไฟและความร้อนแผดเผา ผู้คนที่ติดอยู่ข้างใน ต่างพยายามหาทางออก บางคน พยายามทุบกระจก บางคนพยายามคลานต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงควันไฟ แต่ทุกอย่างเป็นไปด้วยความยากลำบาก เมื่อเปลวไฟ ลุกลามอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยก็รีบเร่งรุดมายังที่เกิดเหตุ แต่ด้วยสภาพการจราจรที่ติดขัด ในคืนส่งท้ายปีเก่า ทำให้การเข้าถึงที่เกิดเหตุเป็นไปด้วยความล่าช้า เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง เปลวไฟก็โหมกระหน่ำไปทั่วทั้งผับแล้ว ควันไฟ ยังหนาทึบ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำเพื่อควบคุม และพยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ข้างใน แต่เป็นที่น่าเศร้า เมื่อเพลิงสงบลง ภาพที่ปรากฏแก่สายตา คือความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ซานติก้าผับ กลายเป็นซากปรักหักพัง โครงสร้างอาคารบางส่วนทรุดตัวลง ข้าวของเครื่องใช้ถูกไฟไหม้เสียหายหมด และที่น่าสลดยิ่งกว่านั้นคือ ภาพของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก นอนและเกะละกะอยู่ทั้งภายในและภายนอกผับ บางคนถูกไฟคลอก บางคนสำลักควัน บางคนถูกเหยียบจนเสียชีวิต เหตุการณ์ไฟไหม้ซานติก้าผับ ในคืนส่งท้ายปีเก่า กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที 66 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอีกหลายราย รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถึง 67 ราย ผู้บาดเจ็บกว่า 200 คน ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวอนาคตของชาติ ที่ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า เหตุการณ์นี้ สร้างความโศกเศร้าและเสียใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย และสร้างความสะเทือนใจให้กับคนทั้งประเทศ เหตุการณ์ไฟไหม้ซานติก้าผับ เป็นบทเรียนราคาแพงที่เตือนใจ ให้ทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัย และความไม่ประมาท เหตุการณ์นี้ ชี้ให้เห็นถึงความร้ายแรงของอัคคีภัย และความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ในพริบตา สาเหตุหลักของโศกนาฏกรรมครั้งนี้มาจากความประมาทในการใช้วัสดุตกแต่ง ที่ไม่ได้มาตรฐาน การขาดมาตรการป้องกันอัคคีภัยที่เหมาะสม และการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องความปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นี้หน่วยงานภาครัฐ ได้เข้มงวดในการตรวจสอบความปลอดภัยของสถานบันเทิง และอาคารต่างๆมากขึ้น มีการปรับปรุงกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับความปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตสำนึกของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ พนักงาน หรือผู้ใช้บริการทุกคนต้องตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัย และร่วมมือกันป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอีก ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานหลายปี แต่เหตุการณ์ไฟไหม้ซานติก้าผับ ยังคงเป็นความทรงจำ ที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของใครหลายๆคน ภาพความโกลาหล ความหวาดกลัว และความสูญเสีย ยังคงติดตาตรึงใจ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาท และให้ระลึกถึงคุณค่าของชีวิต เพื่อที่จะไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต เรื่องราวของซานติก้าผับ เป็นเรื่องราวที่เศร้าสลด แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ควรค่าแก่การจดจำ เพื่อเป็นบทเรียนและเป็นอุทาหรณ์ ให้เราได้เรียนรู้และป้องกัน เพื่อชีวิตและความปลอดภัยของทุกคน หลังจากโศกนาฏกรรมไฟไหม้ซานติก้าผับ แม้ว่าตัวผับ จะถูกรื้อถอนไปแล้ว แต่บริเวณนั้นก็ยังคงเป็นพื้นที่ ที่หลายคนรู้สึกถึงความวังเวง และเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ก็ถูกเล่าขานต่อๆกันมา แม้ว่าบางเรื่องอาจจะเป็นเพียงข่าวลือหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น จากความเศร้าสลดในเหตุการณ์ แต่ก็มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุก และชวนให้คิดถึงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่อาจจะยังวนเวียนอยู่ มีเรื่องเล่าจากคนแถวๆนั้นว่า บางคืน ในช่วงดึกสงัด จะได้ยินเสียงเพลงดังแผ่วเบา เหมือนเสียงเพลงจากผับดังลอดออกมาจากบริเวณที่เคยเป็นซานติก้าผับ ทั้งๆที่บริเวณนั้น กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไปแล้ว เสียงเพลงนั้นไม่ใช่เพลงที่ดังกระหึ่มแบบในผับ แต่เป็นเสียงที่แผ่วเบา เศร้าสร้อย เหมือนเสียงเพลงที่เปิดคลอเบาๆในงานศพ บางคนบอกว่า เป็นเพลงที่คุ้นเคย เหมือนเคยได้ยินในซานติก้าผับ สมัยที่ยังเปิดอยู่ คนขับแท็กซี่หลายคนเล่าว่า เวลากลางคืน ถ้าขับรถผ่านบริเวณซอยเอกมัยที่เคยเป็นซานติก้าผับ มักจะรู้สึกขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ บางครั้งก็เหมือนเห็นเงาคนยืนอยู่ริมถนน หรือเดินตัดหน้ารถ แต่พอตั้งสติ มองดีๆ ก็ไม่เห็นมีใคร บางคนก็บอกว่า รู้สึก เหมือนมีคนโบกเรียกรถ พอจอดรถก็ไม่เห็นมีใคร แต่พอมองไปที่กระจกหลัง ก็เห็น เงาคนนั้น อยู่เบาะหลังแวบๆ แม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่บางคนก็ยังบอกว่า เวลาเดินผ่านบริเวณนั้น หรือแม้แต่ขับรถผ่าน บางครั้ง ก็ยังได้กลิ่นควันไฟจางๆลอยมา เหมือนกลิ่นควันไฟไหม้ที่ยังหลงเหลืออยู่ ทั้งที่บริเวณนั้น ไม่มีอะไรที่ก่อให้เกิดควันไฟได้ กลิ่นนั้น ไม่ใช่กลิ่นเหม็นไหม้แบบไฟไหม้บ้าน แต่เป็นกลิ่นควันไฟที่จางๆเศร้าๆ เหมือนกลิ่นธูป ควันเทียนในงานศพ หลายคนที่เคยไปซานติก้าผับ หรือแม้แต่คนที่แค่เดินผ่านบริเวณนั้นในปัจจุบัน ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูก บริเวณนั้นดูเงียบเหงา อึมครึม และเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ บางคนบอกว่าเหมือนมีบรรยากาศของความเศร้าและความสูญเสียปกคลุมอยู่ ทำให้รู้สึกหดหู่และใจหาย บางคนที่เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่รับรู้เรื่องราว และเล่าว่า ฝันเห็นไฟลุกท่วม ฝันเห็นผู้คนกรีดร้อง ฝันเห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นซ้ำๆ ฝันร้ายเหล่านี้มักจะวนเวียนมาหลอกหลอน ทำให้รู้สึกหวาดกลัวและสะเทือนใจ เมื่อมีการก่อสร้างอาคารใหม่บริเวณนั้น ก็มีเรื่องเล่าจากคนงานก่อสร้างว่า ระหว่างทำงาน มักจะเจอเรื่องแปลกๆ เช่น เครื่องมือวางอยู่ดีๆ ก็หายไป แล้วไปเจออีกที่ หรือได้ยินเสียงคนเดิน เสียงคนคุยกัน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้น บางคนก็บอกว่า รู้สึกเหมือนมีคนมองตาม หรือมีคนเดินตามหลัง ทำให้รู้สึกขนลุก ไม่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงความรู้สึกและความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักก็คือ โศกนาฏกรรมที่ซานติก้าผับ เป็นเหตุการณ์ที่เตือนใจให้เราทุกคน ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย อย่าประมาท และรำลึกถึงผู้ที่จากไป บริเวณที่เคยเป็นซานติก้าผับ ในวันนี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงไป อาจมีอาคารใหม่สร้างขึ้น แต่เรื่องราวและความทรงจำเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมครั้งนั้น ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และเรื่องเล่าลี้ลับต่างๆ ก็ยังจะคงถูกเล่าขานต่อไป เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมเลือน และให้ความสำคัญกับชีวิตและความปลอดภัยเสมอไป